เล่นได้อินมากๆส่องหกคู่จิ้นหญิงรักหญิงที่แฟนคลับฟินกระจาย แม้จะประกบคู่กับหนุ่มๆมาแล้วหลายต่อหลายเรื่อง แต่พอลองมาประกบคู่กับผู้หญิงด้วยกันก็แซ่บไม่ใช่เล่น แต่งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ หก ฝนและเบล เริ่มเปิดกันที่คู่จิ้นในตำนานที่มีแฟนคลับเหนียวแน่นมาตลอดสำหรับสองสาวจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น อย่างสาวฝนสนันทชาติกับเบลเขมิสรา ที่ทำเอาแฟนคลับจิ้นหนักมาก เนื่องจากบทบาทของดาวและแก้ว ที่ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดี เลยทำให้ทั้งคู่มีกระแสที่โด่งดังมากในช่วงนั้น และถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบลงไปแล้ว แต่แฟนคลับหลายคนก็ยังไม่ลืมเลยละค่ะ อันดับ ห้า แตงโมและน้ำหวาน คู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่มาแรงไม่ใช่น้อยสำหรับแตงโมนิดา และน้ำหวานรักนภักที่ได้โคจรมาแสดงร่วมกันในซีรีส์สุดร้อนแรงเรื่องเพราะรักมันซับซ้อนที่มีฉากเลิฟซีนแบบถึงอารมณ์คนดู ส่งผลให้ยอดวิวใน LINE ที วี เรตติ้งพุ่งถล่มทลาย หกสิบ ล้านวิวในช่วงนั้น แต่ถึงแม้ว่าคู่นี้จะกลายเป็นเพียงคู่จิ้นในตำนานไปตลอดกาลแต่ก็เชื่อว่าเหล่าแฟนๆหลายคนจะยังคงคิดถึง และจดจำคู่จิ้นแตงโมน้ำหวานตลอดไป อันดับ สี่ วุ้นเส้นและพอลล่า มาต่อกันที่อีกคู่เพื่อนซี้ที่กลายมาเป็นคู่จิ้นกันสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาและพอลล่าเทเลอร์ในละครซีรีส์ Club Friday ในละครซีรีส์ Club Friday แนวหญิงรักหญิง ตอนรักแท้มีหรือไม่มีจริง และตอนรักแท้หรือแค่ความหวังที่ทำเอาหลายคนพูดถึงกันอย่างมาก แถมเรื่องนี้ยังมีฉากเลิฟซีนดูเดือดแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยหวั่นเรียกได้ว่าแสดงแบบจัดเต็มทำให้กระแสปังเกินคาดจนกลายเป็นผลงานที่แฟนๆจดจำเลยทีเดียว อันดับ สาม ลิเดียและก้อย เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นหญิงรักหญิงที่กระแสมาแรงสุดๆสำหรับลิเดียสรันรัตน์และก้อยรัชวิน กับตำนานความรักที่สับสนของเจและคิมในละครซีรีส์สุดดราม่าอย่างเรื่อง Club Friday The Series สาม ตอนรักเธอรักเขาและรักของเรา โดยทั้งคู่นั้นต้องรับบทเป็นเพื่อนซี้ที่ท้ายที่สุดก็ต้องมีความรักกันแบบเกินเลย ซึ่งก็เล่นเอาเรตติ้งถล่มทลายเป็นที่พูดถึงกันไม่หยุดและถูกจัดเป็นคู่จิ้นหญิงรักหญิงที่ฟินที่สุดในช่วงนั้นเลยล่ะค่ะ อันดับ สอง มิวและเลิฟ กลายเป็นอีกหนึ่งกระแสคู่จิ้นหญิงรักหญิงที่เหล่าสาววายยังต้องเทหัวใจให้สำหรับเลิฟภัทรานิษและมิวพรรษาที่ได้มาประกบคู่กันในซีรีส์วายเรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนที่ถือได้ว่ามาแรงแซงโค้งไม่แพ้คู่หลักเลยล่ะค่ะเพราะคู่นี้ก็เล่นได้น่ารักไม่ใช่น้อยแถมยังเป็นการแสดงแบบหญิงรักหญิงด้วยกันครั้งแรกจนขนาดสาววายยังฟินจิกหมอนงานนี้เหล่าแฟนๆเลยเรียกร้องให้ทั้งคู่มีผลงานด้วยกันอีกมากมายเลยทีเดียว อันดับหนึ่งแอนและเชียร์ฟินสนั่นทั้งวงการก็ต้องยกให้กับคู่นี้สำหรับนางเอกตัวแม่อย่างแอนซิเรียมที่ได้พลิกบทบาทมาแสดงคู่กับนางเอกสาวมากฝีมืออย่างเชียร์ที่คำพรเรียกได้ว่าคนดูต้องเซอร์ไพรส์อย่างหนักกับการพลิกบทบาทครั้งนี้ของทั้งคู่ในเรื่อง Club Friday ตอนรักล้ำเส้นที่หลังจาก on air ไปกระแสก็มาแรงสุดๆพอนอกจากเนื้อหาที่เรียกได้ว่าร้อนแรงแล้วพลังการแสดงที่ส่งออกมาของทั้งคู่ก็ทำให้เหล่าบรรดาคอซีรีส์นั้นต้องนั่งชิดติดจอรอชมแบบไม่พลาดสักตอนเลยล่ะค่ะ